หลังจากชาวบ้านในซอยเชียงคำถนนแจ้งวัฒนะสิบสี่ร้องเรียนผ่านยังรายการทุกชาวบ้านว่า กรณีเสาไฟฟ้าภายในซอยเชียงคำมีลักษณะเอียงรวมทั้งเริ่มดึงเสาไฟต้นถัดไปให้เอียงตามไปด้วย ชาวบ้านบอกกับทางทีมข่าวทุกชาวบ้านว่าเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบแล้วแต่ได้รับคำตอบว่าเสาไฟต้นดังกล่าวไม่มีวันล้มเนื่องจากมันจะพยุงค้ำกันระหว่างเสาไฟฟ้าแต่ละต้นพร้อมกับสายไฟและสายโทรศัพท์จึงไม่จำเป็นต้องเข้ามาแก้ไข แต่ทุกวันนี้ชาวบ้านยังคงหวาดกลัวเนื่องจากเสาไฟฟ้าเริ่มเอียงตัวลงมากขึ้นเกรงหากมีพายุหรือฝนตกหนักลมจะพัดจนเสาไฟฟ้าทั้งหมดล้มลงเหมือนกับเหตุการณ์พายุฝนถล่มพัดเสาไฟฟ้าบนถนนสายบางนาตราดล้มทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ต้นเมื่อปีที่แล้ว สภาพเสาไฟที่เอียงตัวลงเช่นนี้ภายในถนนเส้นแจ้งวัฒนะ สิบสี่ ซอยเชียงคำมีสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะเสาไฟฟ้าเอียงตัวลงในลักษณะนี้ไม่ใช่แค่เป็นเพียงเสาต้นแรกที่เกิดขึ้นภายในซอยแห่งนี้ค่ะจึงทำให้ชาวบ้านภายในพื้นที่นี้เกิดข้อกังวลใจนะคะคุณผู้ชมว่าหากวันใดวันหนึ่งที่เสาไฟต้นใดต้นหนึ่งเกิดล้มตัวลงมาอาจทำให้เสาไฟต้นอื่นๆนั้นล้มตัวลงมาด้วยเช่นกันค่ะ นายประจักษ์ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ภายในซอยเชียงคำเล่ากับทีมข่าวทุกชาวบ้านว่าเมื่อเดือนที่แล้วเสาไฟฟ้าเกือบสิบต้นได้เอียงลงมาและมีลักษณะเอียงมากจนสายโทรศัพท์ห้อยลงมาคล้ายท้องช้าง จนเมื่อมีรถบรรทุกมาเกี่ยวจนสายโทรศัพท์ขาดทำให้โทรศัพท์ใช้การไม่ได้ทั้งหมู่บ้าน
กลัวครับผมกลัวครับเพราะว่า มันอันตรายอะครับอืมค่ะอืม กลัวคือเวลารถวิ่งผ่านไปผ่านมานี่ก็กลัวมันล้มพับมาแล้วก็ความปลอดภัยในหมู่บ้านนะครับเนาะทั้งเด็กทั้งหลายอย่างครับ
นางสำเนียงสุขสมบูรณ์ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวภายในซอยเชียงคำระบุว่าจุดที่เสาไฟฟ้าเอียงตัวลงอยู่บริเวณหน้าบ้านของตนพอดีทำให้เกิดความกังวลใจว่าเสาไฟต้นนี้จะหล่นลงมาทับร้านของตนเอง
ก็ต้องกับน้ำท่วมแล้วค่ะ ก็กลัวตอน มีรถมาจอดเขาก็กลัวกันลูกค้ามาจอดมันก็ แบบกลัวรถแบบลมมาอะไรมากลัวทับรถเขาอะ
ก็หวั่นใจค่ะกลัวจะล้มทับบ้านบ้างรถลูกค้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางทีก็กลัวว่าถ้าเกิดมันเกิดรถมันเกี่ยวสายไฟขาดอย่างเงี้ยมันไฟฟ้ารั่วอะไรขึ้นมามันก็อันตรายกับคนสัญจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันเหตุการณ์เสาไฟฟ้าล้มมักเกิดขึ้นบ่อยครั้ง สาเหตุส่วนหนึ่งเกิดจากความชะล่าใจของหน่วยงานที่ไม่เข้าไปแก้ไข พอมีปัจจัยเรื่องสภาพอากาศเป็นตัวกระตุ้น จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุเสาไฟฟ้าหล่นทับบ้านเรือนประชาชน สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน ดังนั้นหน่วยงานในท้องที่ที่รับผิดชอบ จึงควรเร่งแก้ไข พร้อมสอดส่องเพื่อเฝ้าระวังไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นซ้ำซากสุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพ สุพิชยาจัญญารัตน์ ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้าน รายงาน